สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ก่อนออกเดินทางท่านผู้ชมนะครับ ยายอ้วนมาแต่เช้านะครับ เพราะว่ายายอ้วนเพิ่นนอนอยู่บ้านพี่สาวนะครับ จังมาฟังมาชมนำกันนะครับ FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ กะถามกันเข้ามาหลายนะครับ พี่สาวบ่าวเฒ่าฝันหรือยังนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับผม งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานะครับ 15 มา 51 นะครับ สามงวดแล้วท่านผู้ชมนะครับ เข้าสามงวดแล้วตั้งแต่ 90 09 79 ตรงๆ งวดที่ผ่านมา 15 มา 51 คุณยายอ้วนก็มาแต่เช้า
โอ้ มันคือใส่ชุดสวยแท้มื้อนี้
เอา ยับมาพี้ <laughs> ยับมาพี้ ยับมานั่งพี้ เออ เอา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ เอานั่งดีๆ หันมาทางพี้ เออ <laughs> เออ อุ้ย คือทาแป้งหน้ามาลอยแท้ละมื้อนี้
เป็นตาฮักเนาะมื้อนี้
เออ ตื่นขึ้นมาอย่าต้องอาบน้ำ
กินข้าวเช้าแล้ววะ
กินแล้ว
เออ ได้หยังกินตอนเช้า
อัน เอื้อยซื้ออันแกงเขียวหวานมากับต้มเนื้อ
แต่มื้อวานบ่
เออ ซื้อใส่ตู้เย็นไว้
เออ เพราะว่าเพิ่นต้องกินข้าวแต่เช้า
กับซื้อปลาแห้งมาไว้พร้อม
บ่ เออ
แห้งตากนะ
จะกลับบ้านเมื่อใดก็
วันที่ 7
เพิ่นจะให้ไปส่งวันที่ 7 ท่านผู้ชม เออ จะกลับไปหาลูกสาวกับลูกเขย เพราะว่าบ้านลูกสาวลูกเขยเพิ่นอยู่พุ้นนะครับ บ้านเราเจริญศิลป์
แม่น
เออ เอาจังได๋มาแต่เช้าคือว่า มีหยังจะบอก
มีหยังจะบอก
เอา เดี๋ยวให้ FC เพิ่นเบิ่งไอ้งวดที่แล้วก่อน งวดที่แล้วท่านผู้ชมนะครับ 15 มา 51 นะครับผม 15 มา 51 เด็กน้อยฮ้องบอก 159 โอ้ย โค้งสุดท้ายเนาะ เด็กน้อยบ่ได้มาย้ำ มาย้ำแต่ผู้เฒ่านะครับ 15 มา 51 สามงวดเลยเนาะ
สามงวดแล้ว
ผู้เฒ่ามาบอกตั้งแต่ไอ้ 790 90 มา 09 แล้วเพิ่นมายกมือบอก 179 กับ 79 ตรงๆ
แม่น
แต่ว่างวดที่แล้วเป็นเด็กน้อยฮ้องบอก
แม่น
มากับผู้เฒ่า
มากับผู้เฒ่าผู้เก่าล่ะ
เอาจังใดมาแต่เช้า
ฝันดีอยู่เมื่อคืนนี่
ฝันเลยบ่
ฝันแล้ว ฝัน
โอ้
ฝันคืนก่อนวันพระค่ะ ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
เออ จังว่า FC ก็รอกะถาม กะถามซุมื้อล่ะครับท่านผู้ชม เออ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมา เพิ่นฝันเพิ่นมาแต่เช้าแล้วเพิ่นว่า เออ
มาแต่นั่งรอแต่เช้าแล้ว
เป็นยางของมาแต่เช้าเช้า
เออ
ฝันแล้ว ฝันแล้ว เพิ่นว่า
เออ
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว ฝันแล้วติ
ฝันว่าได้กลับเมือบ้านพุ้น
ไปหาลูกสาว
กลับเมือบ้านเราพุ่น
เอา คือฝันก็จะได้กลับอีหลีวันที่ 7 เพิ่นจะกลับแล้ว
เออฝันว่าเมียกลับเมื่อบ้านเราพุ่นบ้านเราเจริญศิลป์พุ่นล่ะ
บ้านเรา เออ
บ้านลูกเขยลูกสาวพุ่นล่ะ
เออฝันว่าได้ไปกลับไปพุ่นอืม
เออ แล้วก็มีผีผู้เฒ่ากับอันเด็กน้อย
อืม
ตามไปนำบ้านพุ่น
เพิ่นไปนำ
เพิ่นไปนำ
ในความฝันนะ
ในความฝันน่ะ
โอ
อื้ ม
อืม
โอ้เพิ่นนำไปให้โชคบ่
บ่มันสิมานำให้โชคอีกบ่งวดที่สี่บ่
เออ อืม
อื
<laughs> ผู้เฒ่า
บ่แม่นในความ
ม
ผู้เก่ากับเด็กน้อยนั่นล่ะ
เออบ่แม่นเพิ่นมาเข้าฝันบอกว่าไปพุ่นแล้วจะไปนำ
อืม
เราอาจจะนำไป
เออเพราะว่าสิกลับบ้านแล้ว
เออเพราะว่าพี่สาวบอกว่าวันที่
อืม
7นี่ให้ไปส่งเด้อก็จะไปออกจากนี่9 โมง
แม่น
เลยบอกพี่สาวว่าเออเดี๋ยววันที่
เออ
7วันที่ 7นี่ครับ 7 กุมภา
ก็เดี๋ยวแต่อื่นนะเออแม่น
เอ่อ 7 กุมภาพันธ์นะครับ 68นี่ก็จะไปส่งเพิ่นบ้านจากพุทธาภาพไปส่งฮอดบ้านเออก็จะท้าย FC บางอีกอยู่ เออเพิ่นไปนำเพิ่นว่าจังได
เออ ไปฮอดบ้านเพิ่นละฝันว่า บ้านเลขที่หลังนี้บ้านเลขที่เท่าใดว่าซั่น
เออ
หลังที่อันใหญ่ไปอยู่กับลูกเขยลูกสาว
เออ
อืม
อืม
ยายก็เลยว่า19
อืม
อืม บัดนี้นั่งเพิ่นเลยโดนเติบเพิ่นเลยว่า
อืม เออ
เอาเจ็ดใส่เด้อว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เออ
อืม
เพิ่นว่าเอาเจ็ดใส่นำเด้อว่าซั่น
ผู้เฒ่านั่นบ่ถาม
ผู้เฒ่าหั่นล่ะผู้เฒ่าล่ะถามว่าบ้านเลขที่หลังนี้บ้านที่เท่าใด
อืม
บัดอีได้ว่าบ้านเลขที่19
ที่อยู่กับลูกสาวที่เจริญศิลป์บ้านเราพุ่นน่ะ
เออที่อยู่กับลูกสาวเจริญศิลป์บ้านเลขที่19
บ้านเลขที่19
เออ
เพิ่นถามว่าบ้านเลขที่เท่าใด
เออ
อืม
อยากเลยว่าบ้านเลขที่19
เออ
อืม เพิ่นก็เลยเว้าขึ้นว่าเอาเจ็ดใส่เด้อว่าซั่น
อืม เอาเจ็ดใส่
อืม
เอา
เพิ่นว่า
อืม
สิบ่719บ่หรือ917บ่
อืมท่านผู้ชม
อืม
719หรือ 197
หรือ 197
เออเพราะว่าเพิ่นเอาเจ็ดใส่ได้บ้านเลขที่ 19เออบ่719กับ197เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้
บ้านเลขที่ 19 แม่น
197ตัวเพราะบ้านเลขที่19
บัดนี้
7ใส่กับ 197อืม
แม่น อืม
อืม
บัดนี้โดนเติบจักพักหนึ่งก็
อ่า
เสียงเด็กน้อยฮ้องขึ้น
เด็กน้อยผู้ใดที่ไปนำ
เด็กน้อยผู้ชายผู้ไปนำอันยายเฒ่านั่นล่ะ
อืมผู้ไปนำนะอืม
อืมผู้ไปนำยายเฒ่าล่ะ
อืม
แล้วฮ้องขึ้นตั้งแฮงว่า
อืม
359ว่าซั่น
อืม
ฮ้องขึ้นตั้งแฮง
อืม
อืม
บัดนี้สะเดิดตื่นเลยได้ยินเสียงเด็กน้อย
อืมห้องแห้งคักเลยบ่
เด็กน้อยฮ้ องแฮงคัก
อืมเด็กน้อย
ว่า เด็กน้อยผู้ชายเพิ่นล่ะ
ที่รอดไปแล้วห้องบอก159น่ะ
เออผู้หั่นล่ะ
เอาคือมีแต่59แต่เด็กน้อยผู้นี้
อืม เออบัดนี้ว่า359ว่าซั่น
เออ เออ
อืม
อันก็เลยสะเดิดตื่นอย่างใหญ่เลย
อืม อืม
เด็กน้อยผู้นี้ฮ้องแฮง
อืม อืม
ผู้เป็นน้ำยายเฒ่านี่
โอ้
359ว่าซั่น
ยายเฒ่าผีผู้เฒ่าผียายเฒ่ากับผู้เก่านั่นบ่
ผียายเฒ่ากับผู้หั่นล่ะ
โอ
ผู้เคยเพิ่นมาเพิ่นเคยบอกยกมือ
้ อืม
ขึ้นให้บอกกันล่ะผู้เก่าหั่นล่ะยายเฒ่าผู้เก่าหั่นล่ะ
อืม อืม
เด็กน้อยกับเด็กน้อยผู้ชายผู้เก่าหั่นล่ะ
อืม
ฮ้องขึ้นโดนเติบเพิ่นฮ้องขึ้น
เอ้า มื้อนี้วันพระดีเนาะ
มื้อนี้วันพระ
โอ้
เอื้อยฝันก่อนคืนวันพระ
เพิ่นจะมาบอก เพิ่นจะไปนำบ่ เพิ่นจะไปเบิ่ง
เพิ่นจะไป
เบิ่งบ้านนำบ่
เบิ่งบ้านเบิ่งนั่นนำบ่ หม่องอันเอื้อยอยู่พุ้น หม่องบ้านอยู่นำลูกเขยลูกสาว
เนาะ ว่าเพิ่นจะให้โชคอีกบ่
เออ เพิ่นมาก่อนคืนวันพระเลย แต่ว่าเอื้อยมาแต่เช้าล่ะ อาบน้ำแต่งตัวมา
เออ อาบน้ำมาแต่เช้า อาบน้ำมาถ่า
อาบน้ำมาถ่า
เออ พอดีบ่าวเฒ่าตื่นอาบน้ำแล้ว เพิ่นเลยว่าตื่นแล้วบ่ ว่าซั่น อ้าว
เพิ่นไม่ให้โชคอยู่บ่เนาะ
เออ เออ
บ่แม่นเพิ่นบ่อยากให้เมียบ่
บ่ เพิ่นก็จะนำไปเบิ่งอยู่บ้าน
เพิ่นเนาะ ก็สินำอัดไปนำเบิ่งป้าบ้านพุ้นล่ะ เออ เพราะว่าป้าว่าสิมาบ้าน
จ้ะ ก็จะมาอีกมื้อใดบัดนี้
อัน แล้วแต่ว่าหำ
อ๋อ
เออ
ก็แล้วแต่ เพราะว่าพี่สาวเพิ่นอยากหาไปเบิ่งลูก ลูกสาวเพิ่นยากบ่ เพิ่นมีหลานนะ ก็เลยบอกพี่สาวว่าถ้าบ่ยากกะมามื้อใดก็มา ให้ลูกเขยมาส่ง ตอนมาจะให้ลูกเขยมาส่งแต่ว่าตอนกลับนี่บ่าวเฒ่าจะไปส่งฮอดบ้าน
เออ มาส่งสว่างเอื้อยก็ได้ เอื้อยบ่ยาก เอื้อยนั่งสองแถวมาขึ้นสามล้อมานี่ก็ได้
ให้ เออ ให้
ก็สิได้เที่ยวมาเรื่อยล่ะ
เออ ว่าธรรมดา
ทำความสะอาด มาเป็นแจ๋ว
บ่ เอา บ่ได้ให้พี่สาวมาใส่งานเด้อท่านผู้ชม นั่งคุยกับเพิ่นอยู่ บอกผมให้มา
บ่ได้มาเป็นหมู่
บ่ได้มาให้ บ่ได้ให้มาใส่งานเด้อ ให้มาอยู่ซื่อ คันอยากออกกำลังกายก็เฮ็ดเล็กๆน้อยๆ บ่าวเฒ่าบอก
เฮ็ด
นั่งเอาสามเพิ่น บอกพี่สาวเนาะ เออ บ่ได้ ผมบ่ได้มาให้เจ้ามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้อ
น้องก็บอก
เออ เพราะว่าเฒ่าแล้ว เออ ให้มาอยู่คุยกัน พี่น้องให้มาคุยกัน เออ มีหยังหาอยากออกกำลังกาย เออ
ออกกำลังกายเบาๆ
เออ
จ้ะ
คันป้ามาทางพุ้นมันก็มาร่วมกันเนี่ยทางแม่เฒ่า
เออ ทางไหน ทางพุ้นบ่ ทางพุ้นบ่
ยายยง
เออ ทางไหน เพิ่นอยู่ทางไหน ทางพุ้นบ่
เออ ยายยงน่ะ เออ มื้อนี้ไปได้แล้ว ไปเบิ่งถ่านกันเฒ่าว่าซั่น เออ เผาถ่าน
จ้ะ
บ่าวเฒ่าพี่สาวว่าให้เฮ็ดหยัง อยู่ในห้องในเฮือน เออ ปัดกวาดก็ได้อยู่ แต่ว่าอันไหน
ออกแดดบ่ได้เด้
อย่าออกแดด อันไหนมันนั่นอย่าโยกอย่าเฮ็ด เออ คุยบอกว่ามาอยู่นี่บ่ได้มาให้
บ่ได้เฮ็ดหยังหนัก
เออ เออ พอได้ คันมาก็มา ก็เลยว่าจั่งซี้
ซักผ้าก็ตากผ้า
เดี๋ยวเอฟซีจะว่าพี่สาวมาใส่ บ่แม่นเด้ ก็คุยกับพี่สาวอยู่เมื่อคืนนี่ เออ เจ้ามาข่อยบ่ได้มานั่นเด้
บ่มีงานหนักหยังดอก
จ้ะ
บ่ได้ออกกำลังกาย
พอได้เฮียนแปน
คันเมื่อยบ่เฮ็ดหยัง เลยว่าให้มาอยู่เป็นหมู่กัน อยู่กับหมู่พี่สาว ให้มาอยู่กัน พวกเจ้ามาเป็นหมู่กัน
ได้อยู่นำกันก็อบอุ่นดีเนาะ
ก็สิได้เที่ยว
แตกแซวๆเนาะ ม่วน
อาการคนป่วยก็บ่ดี
คนป่วยอาการบ่ค่อยดีทรงๆ
บ่ดีขึ้นบ่
สุดๆ
โอ้ย มันขึ้นกับแม่มันขึ้น
โอ้ยเนาะ
เพราะว่าพี่เขย
คิดว่าจะกลับมาไวๆอีกละ มาเป็นหมู่อีกละ
อันนั้นแล้วเขาบ่แซ่บ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผม เอา เดี๋ยวถามอายุให้เอฟซีก่อน เพื่อเอฟซีจะถามอายุพี่สาวอายุเท่าไหร่ก็
57
พี่สาวอายุ 57 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอา บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วนะครับ เอฟซีก็รอท่านผู้ชมนะครับผม พี่สาวบ่าวเฒ่าฝัน อันยับไปจักหน่อย เออ นะ พี่สาวบ่าวเฒ่าฝันท่านผู้ชม นี่ครับผม 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับท่านผู้ชม ผู้เฒ่าเพิ่นถามบ้านเลขที่นะครับ บ้านเลขที่เพิ่นที่อยู่กับลูกสาวบ้านเลขที่ 19 เพิ่นว่าเอา 7 ใส่บ่
แม่น
ผู้ใดเอาใส่ข้างหน้าก็ได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ 719 บ่าวเฒ่าใส่ข้างหลัง 197 ใส่ข้างหน้าก็ได้ 719 แล้วก็เด็กน้อยผู้ชายฮ้องบอก 359 บ่าวเฒ่าก็ตัดให้ 19 17 แล้วก็ 97 นะครับ 39 35 แล้วก็ 59 ท่านผู้ชมนะครับ อายุพี่สาว 57 ปี แคปหน้าจอนะครับผม มีตัวมักบ่ มักตัวใดงวดนี้
ฮะ
ผู้เฒ่าเพิ่นจะให้โชคอีกบ่หรือเด็กน้อย
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าคือเด็กน้อย คือแต่เก่าผู้เฒ่า เด็กน้อยที่บอกโชคเนาะ มักนี่ตัวนี้ล่ะ
มักตัว
อัน 359 นี่
บ่ เพิ่นเนี่ยพี่สาวมัก 359 เด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ว่ากันนี่แหละติดไว้นะครับท่านผู้ชม
แม่น
ผู้ใดมัก 19 17 97 นะครับ 39 35 59 นะครับ เอานะครับ แคปหน้าจอครับผม หาได้โชคได้หมานนะครับ หาผู้ใดมักก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ เออ
หาได้โชคนำกันอีกเนาะ
เออ <laughs> เออ ฝันไปนำไปนำติ
ฝันว่าได้แม่กลับบ้าน กลับบ้านแล้ว
โอ้
ผู้เฒ่าก็
ให้กลับนี่ให้แวะไปตลาดก่อน เข้าตลาด
แม่คำมุกวัน แม่บ่ต้องซื้อหยังมาได้อว่าซั่น
บ่ บ่ซื้อบ่เอาก็บ่ซื้อหยังไป
เออ
เอาบ่ เอาบ่เสีย
เสื้อบ่แวะบ่
บ่แวะติ บ่แวะเบิ่งติ
เบิ่งก่อน แวะอยู่เลย แวะอยู่เลย
เออ
แวะอยู่หลัง
เออ แวะอยู่บ่ เอาก็ซื้อนะ ฮะ บ่ทันกับซื้อไปฝาก
เออ
ลงฝากดองเพิ่นนำ
ซื้อแล้วจะไม่กิน
เออ แม่นก็ซื้อติดไปรถ
ไปมามันก็ดี
เออ
เออ ต้องมีแนวไปฝากเพิ่นล่ะ
แต่พี่สาวมามื้อเช้าว่า กลับมื้ออื่นเด้อว่าซั่น แต่ว่าคุยกันไว้ว่า ไอ้ว่าวันที่ 7 ผันมามื้อเช้าว่ามื้ออื่นเด้อว่าซั่น เออ บ่าวเฒ่าแล้ววันที่ 7 แหละ เพราะว่าบ่าวเฒ่าจะได้ไปแล่นงานแถวเส้นพุ้น เส้นพุ้นนำ
แต่มื้ออื่นสิ
เอานะครับ ขอบคุณยายอ้วนนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เป็นแนวทางนะท่านผู้ชมเด้อ
เออ มันมาได้แฮงปังๆ
เอานะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ